ท่านบอกว่าเขาจัดสรรมาเพื่อให้ทำยังไงให้คนไปใช้สิทธิ์ 100% แต่เรามีการเตรียมใน2ส่วนด้วยกันนะครับ
ส่วนแรกคือตัวบุคลากรคณะที่จะดำเนินการจัดให้มีการประชามตินะครับก็คือคณะกรรมการออกเสียงประชามติประจำจังหวัดนะครับขณะนี้ได้มีการแต่งตั้งและประชุมเลือก ประธานไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีท่านสุรพันธ์ บิดประมาณนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการออกเสียงซึ่งพิจารณาแต่งตั้ง อนุกรรมการออกเสียงประจำอำเภอไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีผู้ที่ดำเนินการขับเคลื่อน บริหารจัดการการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตั้งแต่ระดับส่วนกลางจังหวัดและอำเภอนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีเรื่องของ การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ประจำหน่วยต่างๆนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการ ให้การจัดทำประชามติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้รอรับแจ้ง เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณแต่เรื่องแผนของการจัดหานั้นได้เตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าจะไม่มีปัญหาอะไร สิ่งที่เรา อยากจะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ก็คือ การรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์นะครับซึ่งขณะนี้ที่เป็นห่วงก็คือการ ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ ออกเสียงนอกเขตจังหวัดนะครับซึ่งเดิมปกติแล้วทั้งประเทศเนี่ยจะมีคน ลงทะเบียนไว้ตอนเลือกตั้งสสสวประมาณ2ล้านคนนะครับแต่ขณะนี้ทั้งประเทศ มีผู้ไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ ออกเสียงนอกเขตเนี่ย